นาทีแล้วนพพลผลดมยิงไกลสวยเลยนะครับมาดูนัดนี้จะมีโอกาสได้วางเท้าอย่างนั้นหรือไม่เจ้าทีมบุกจะซ้ายไปขวาพระคินก็ติดบล็อกมาถึงสุบรรณได้ขวาของสุบรรณเงินประเสริฐโอ้โหติดบล็อกซะก่อนครับเจ้าสั้นแล้วเติมทีหนึ่งของบดินผาลาเตะมุม
แต่ Osotsapa ครับยังยืนกันเต็มกรอบเขตโทษตัวเองไปหมดนะครับ ยังยิงฝ่าเข้าไปไม่ได้นะครับ บี จี ติดบล็อกสองครั้งสองคราเลยครับ ครั้งหลังนี่ธงชัยโพนางนะครับขวางเอาไว้ได้
รอความพร้อมนะครับสัญญาณมา เป็นพระคินที่ขยับแล้วปั่นฉลับกำแพง ไอ้นรงค์หาส่งขึ้นมามองข้างในแล้วย้อนย้อนมาที่จุดที่โค้งไม่นั่นโอ้โห
ไม่ให้นฤทธิ์ได้ตั้งหลักแต่ว่าก็ยังติดสุวรรณพัฒน์ก่อนนะครับ สัตว์ ลูกนี้ลงพื้น
ไอ้ ทศพลคงไม่ขาดได้ยิงใหม่ของวันใหม่
โอ้โห
โอ้โห
ลูก โอ้โหจากเหมือนจะไม่มีอะไรครับลูกยิงไกลของวันใหม่เศรษฐนันท์ครับว่ามันฮุกนะครับเกือบมุดใต้คาน ดีที่ไม่ได้ขยับออกมาไกลมากนะครับนฤทธิ์โอ้โหแล้วบอลก็เข้ากลางประตูด้วย
ครับ
วันใหม่นี่มีลูกแบบนี้ให้เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับเล่นกับโตติหนึ่งสองกันโตติล็อกได้ขวาหาช่องซัดเสาแรกโอ้โหวัชระ
โอ้โห ดานิเอลโตติครับ มิดฟิลด์ตัวรุกชาวสเปนครับที่ยังยิงประตูในไทยลีกไม่ได้นะครับโอ้โห หมุนตัวมาซัดเลยครับ มีสกรีนวันใหม่เบียดไปก่อนนะครับแล้วก็หมุนยิงแต่ว่าวัชระครับยังเปลี่ยนทางบอลได้ทัน
ทางซ้ายเป็นปักกินบอม <laughs> ลึกแต่ว่าธนสิทธิ์เก็บได้หาธนสิทธิ์ย้อนมาให้กับทางโตติ
โอ้โหก็ยังโด่งออกไปอีกครับ ได้จบตลอดด้วยครับ โอ้ดูดบอลแรกลงมาดีมากนะครับธนาสิทธิ์แล้วไม่ต้องจับเลยครับโตติ แต่มุมก็ยังไม่ค่อยเปิดสักเท่าไหร่นะครับ
อ่าครับนพพลผลอุดดม
โด่งข้ามคานไปครับนพพล ขึ้นนำสระบุรีได้ครับ นพพล แต่สองลูกนี้บอลเหินนะครับ
พระคินผ่านลูกเตะมุมมาเสาแรก แมตต์สมิธอีกแล้วครับ
เบียดเอาไว้พอดีโอ้โหแต่เปิด เป้าหมายนี่อยู่ที่แมตต์สมิธเป็นหลักเลยแหละครับบอลบอมของ บี จี ต้องชมตัวประกบอย่างเจฟเฟอร์สันด้วยนะครับลูกนี้ที่เบียดทำให้สมิธนี่ตัวแอนไปแล้วครับ
เลือกธนสิทธิ์ก่อนครับธนสิทธิ์เลี้ยงจี้ผ่านด่านแรกแล้วตักไปทางเสาแรกก็โอ้โหวัชระว่าเพื่อนมาขวาง
อืมโอ้โหแล้วถ้า บอลกระชอกหลุดมือมาแล้วโดนซ้ำเข้าไปนี่ โอ้โหธนาสิทธิ์นี่จังหวะตัวต่อตัวนี่หาช่องเปิดจนได้นะครับ แต่ว่า จังหวะรับหลุดของวัชระภคินก็อ้อมมาไม่ทันครับไม่ได้อยู่ตรงนั้น
สุบรรณออกมาที่ชาตรีเลงแล้วเปิดเปิดโค้ง มันไม่ได้โค้งให้ครับ
โอ้ขึงอยู่ พักใหญ่เลยครับมาจบด้วยการกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปนะครับ คู่ของเราที่ลีโอสเตเดียมครับก็จบครึ่งแรกโดยที่ยังคงศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับบางกอกกลาสกับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ก็ เป็นการเพิ่ม กองหน้าตัวเป้ามาเลยนะครับสำหรับ บี จี ครับถอดกลางออก
สัญญาณมาพกินเลงแล้วครับเลงมาได้โขกแล้ว
โอ้โห
แมตสมิธโอ้โห
โอ้โหพวกเจ้าเวหาตอนนี้เพียบไปหมดเลยครับบางกอกกลาส นี่ยังไม่นับชาตรีด้วยนะครับที่ <laughs> เลยบอลไปก่อน โอ้โห วันนี้แมตต์สมิธเติมมานี่ได้มงหลายเที่ยวแล้วครับ
ครับ
แต่ก็ยังกดไม่ลง โอ้โดนเบียดเอาไว้พอดีนะครับจังหวะตามประกบของ
นบคนไม่มีช่อง วันใหม่ เปิดโค้งโค้งมาโอ้สองสองมาโอ้โห
โอ้โห
โคเมนัน
โคมินันถึงบอลด้วยครับกลายเป็น บี จี เกือบโดนบอมใส่ครับแล้วเสียประตู จังหวะการวางของวันใหม่ครับบอล ผ่านหน้าประตูตกพื้นไปแล้วถึงเสาไกลครับยังดีที่ชาตรีเนี่ย เบียดแล้วตัดลำตัวของโคมินันไว้หน่อยนะครับ
ครับของทางโตตี้ย้อนมา อ่าเขาดูจังหวะเปิดเปิดมาเสาแรกแล้วทีเน่โอ้โหคนยังมีโชคคนยังมีโชค
อื มโอ้โห ใช่ครับโอ้โหบอลหลุดมาถึงเขาเฉยเลยครับอาริดาเน่ซานตาน่าครับ
โคเมนันเจอทศพลปัดเปิดเสาสองชัยนรงค์ท่าทอง
โอ้ โหโหนมาโขก ระยะแค่หกเจ็ดหลาครับแต่ว่าไม่หนีตัวนฤทธิ์อ้าวแล้วบอลตัดกันมาอีกที ยังไงครับมาผิดพลาดกันเองแล้วเสียประตู นี่ครับหลังจากนฤทธิ์ออกบอลไปแวบเดียวเท่านั้นเองนะครับ
คือ
โอ้
คือชัยนรงค์ยังเสียใจไม่เสียดายไม่หายเลยครับ
ใช่ครับโอ้แล้วนพพลตั้งป้อมกดระยะเกือบเกือบสามสิบหลาเลยครับบอลมีโชคนะครับคือไปฉลับสุวรรณพัฒน์เนี่ยแหละครับโอ้โหก็เลยทำให้นฤทธิ์เซฟไม่ได้
เก็บแล้วให้ไปที่ธนสิทธิ์ ไหลต่อถึงอ่าครับอริเน่ทันนะครับทันตะวันมาตะวันมาก็บอล <laughs> โดนดักได้โดยศักดาแล้ววันใหม่เคลียร์ แล้วก็จบเกมไปนะว่าโอสถสภาทำได้ครับ
บุกมาเก็บแต้มได้ที่ลีโอสเตเดียมเป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบางกอกกลาสขึ้นนำก่อน
สโมเบต เอฟ บี รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่
Sexy girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.